สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาอาบน้ำให้มาริโมะของเรากัน อันนี้ก็คือเราจะดึงสายไฟออกมาก่อน แล้วก็ยกตู้ลงมาเลย ก็อันนี้คือตู้ของเราเองมีมาริโมะทั้งหมดสามตัว ของเราเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่น รู้ไหมตอนเด็กๆอ่ะ เราเรียกมาริโมะว่ามารุโมะ ทำไมไม่รู้แต่แบบไม่รู้ไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้นะ คนอื่นเขาเรียกกันมาริโมะ อันนี้ก็คือขอเข้าเรื่อง อันนี้ก็คือเราเอา ตู้ของเรามาไว้ในห้องน้ำแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำแล้วก็อาบน้ำให้มาริโมะอะไรต่างๆ ก็ขั้นตอนแรกเราก็จะเอามาริโมะของเราออกมาก่อน เราจะใส่ในถ้วยเล็กๆอันนี้ นี่ แล้วก็นี่เสร็จแล้ว แล้วก็พอเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะ แยกพวกโมเดลอะไรในตู้ออกมาก่อน ก็จะมีปะการัง มีตัวแม่ มีตัวลูก แล้วก็มีหินต่างๆนานา แต่ว่าเราจะไม่ได้เอาแบบหินรองพื้นออกอะ เพราะว่ามันอันเล็กมาก เอาออกมากระจายหายหมดได้เลย ก็เลยจะเก็บไว้ในตู้ แล้วก็ใช้วิธีการกลั้วน้ำออกเอา ก็คือเราจะเทน้ำเก่าออกใช่ไหม นี่เรากำลังจะเทน้ำออก แล้วก็จะใส่น้ำใหม่เข้าไป แล้วก็ กลั้วออก เอาเข้าใหม่ กลั้วออก เอาเข้าใหม่ ล้างไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะไม่มีกลิ่น เพราะว่ามาริโมะอ่ะพอเราเลี้ยงไปเรื่อยๆอ่ะมันจะเริ่มมีกลิ่นนิดหน่อย ก็เพราะถ้าล้างแบบเราเนี่ยกลั้วไปเรื่อยๆล้างหลายๆครั้งกลิ่นก็จะหายไปหมดเลย โอเค ตอนนี้เราแอบไปกลั้วน้ำมาประมาณ สี่ห้ารอบแล้ว แล้วอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายเราก็จะเติมน้ำลงไปเลย เติมน้ำแบบปิ่มๆ ไม่ต้องปิ่มมากเท่าไหร่ เดี๋ยวเดินมาแล้วหกอ่ะ ก็ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็นี่ เราจะถึงขั้นตอนนี้แล้วก็คืออาบน้ำให้มาริโมะ ก็คือจะเอาตัวแรกออกมาแล้วก็มาโดนน้ำนิดหน่อย แล้วก็หมุนหมุนหมุนบนมือให้เป็นแบบคล้ายๆปั้นดินน้ำมันให้เป็นกลมๆอ่ะ แต่นี้เราปั้นมารุโมะให้มัน เอ้ย ปั้นมาริโมะให้มันเป็นกลมๆ เนี่ยติดมารุโมะอีกแล้ว ก็ปั้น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 เป็นกลมๆกลมๆจนครบสามลูกเลย หลังจากที่เราปั้นครบเสร็จแล้วก็กลับมาที่โต๊ะ นี่ ตู้เราก็มาแล้วแต่ทุกคนเห็นไหมว่าแบบหินรองอะมันไม่เรียบเลย เราก็เลยจะใช้ไม้พายของเรามาเกลี่ยให้มันเรียบเสมอเสมอกัน พอหินเรียบแล้วเราก็จะเอาโมเดลมาตกแต่งเลย เราจะใส่ตัวแม่หมีเข้าไปก่อน แล้วก็ตามด้วยลูกหมี แล้วก็ตกแต่งด้วยหินต่างๆนานา แล้วก็ปะการัง ก็หลังจากที่เราตกแต่งเสร็จแล้วจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญมากเลย เดี๋ยวเราจะขอหยิบออกมาจากกล่องกัน ก็คือของอย่างแรกก็คือเกลือทะเล แล้วก็ของอย่างที่สองก็คือน้ำยาบำรุง อันนี้ก็คือเกลือทะเลของเราก็เป็นซองซิป แล้วก็จะหยิบเราเราใส่ลงไปหนึ่งหยิบมืออะไม่รู้ว่าเยอะไปไหมนะ แต่ว่าใส่แบบนี้ทุกครั้งเลย แล้วก็จะใส่น้ำยาบำรุงด้วย เราหยดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราหยดไปหกหยด เยอะไปไหมอะทุกคน ไม่รู้สิ ถึงตาพระเอกของเราแล้ว มาริโมะทั้งสามตัวของเรา ก็จะหย่อนลงไปในตู้ปลาของเราเลย ทุกคนไม่ต้องแบบซีเรียสเรื่องตำแหน่งตอนวางลงไปนะ เพราะว่าเราจะสามารถแบบเคลื่อนย้ายตอนหลังได้ เนี่ยเราจะใช้เป็นไม้แหลมๆอะไรก็ได้ยาวไม่ใช่แหลมๆสิ ไม้ยาวๆมาเขี่ยๆไปตามตำแหน่งที่ทุกคนต้องการได้เลยนะ นี่พอทำเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะมาวางตามตำแหน่งที่เราตั้งไว้เลย แล้วก็ต่อไปก็จะเอาที่ครอบมาครอบไว้ มันช่วยกันน้ำหกได้ระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็มันจะมีสายไฟข้างๆ ก็หย่อนลงไปข้างๆตู้ แล้วจะเอาไปเสียบที่ปลั๊กไฟข้างล่างต่อ นี่เสร็จแล้วการอาบน้ำมาริโมะครั้งนี้ของเรา อันนี้คือตอนปิดไฟนะ และอันนี้คือตอนเปิดไฟ อุ้ยเป็นไง สว่างเลย แต่ว่าเราไม่แนะนำให้แบบเปิดตลอดเวลานะ เพราะว่าถ้ามาริโมะได้รับแสงมากเกินไปอ่ะ ก็จะไม่สบายได้ คลิปนี้จบแล้วทุกคน ขอบคุณที่ดูจนจบนะ บ๊ายบาย